And the new Miss Universe Thailand 2025 is Saraburi.
ค่ำคืนแห่งความฝันนะคะ วันที่ 23 สิงหาคมเวที Miss Universe Thailand 2025 ได้ผู้ครองมงกุฎคนใหม่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และเธอผู้นั้นก็คือวีนาปาวีนาซิงส์นะคะ สาวงามจากจังหวัดสระบุรี ที่สวมมงกุฎอันทรงเกียรติไปครองอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ ในการประกวดรอบตัดสินนะคะ Miss Universe Thailand 2025 จัดขึ้นที่ MG Hall Bravo BKK กรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อคืนวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ผลปรากฏว่าวีนาปวีนาซิงห์ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2025 พร้อมเงินรางวัลและเกียรติยศมากมายค่ะ เรามาดูเส้นทางการประกวดของเธอกันนะคะ วีนาเขาเคยเข้าร่วมการประกวด Miss Universe Thailand มาแล้วถึง 4 ครั้งนะคะ โดยปี 2018 เนี่ยได้รองอันดับ 2 ค่ะ และปี 2020 ได้รองอันดับ 1 ค่ะ ปี 2023 ได้รองอันดับ 2 และล่าสุดนะคะในปี 2025 ในที่สุดเธอก็คว้ามงกุฎไปครองค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะ น้องเกิดวันที่ 16 เมษายน 2539 ปัจจุบันอายุ 29 ปี จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาภาษารัสเซีย จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พูดได้ 3 ภาษานะคะ ก็คือภาษาไทย อังกฤษ และรัสเซียนะคะ เธอเป็นลูกสาวชาวไทยเชื้อสายอินเดียนะคะ โดยถือสัญชาติไทยเต็มตัวค่ะ และรางวัลจากการคว้ามงกุฎนะคะ Miss Universe Thailand 2025 ก็คือมงกุฎเกียรติยศมูลค่า 1.5 ล้านบาท เงินรางวัลเงินสดอีก 2 ล้านบาท รางวัลจากการคว้ามงกุฎ MUT 2025 นะคะ มงกุฎเกียรติยศมูลค่า 1.5 ล้านบาท พร้อมเงินรางวัลเป็นเงินสดอีก 2 ล้านบาทนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษ และผลิตภัณฑ์ความงามจากหลากหลายแบรนด์ค่ะ ก้าวต่อไปของน้องวีนานะคะ เธอจะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe 2025 ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทย เดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้แสดงศักยภาพของหญิงไทยในเวทีระดับโลกค่ะ เส้นทาง 8 ปีเต็มของวีนาปวีนาซิงห์นะคะ จากรองอันดับ 2 จนถึงคว้ามงกุฎได้ในที่สุด สะท้อนให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร และวันนี้เธอคือตัวแทนความงามและพลังของผู้หญิงไทย ที่จะก้าวไปสู่จักรวาลใน Miss Universe 2025 อย่าลืมร่วมส่งกำลังใจให้เธอในฐานะเจ้าภาพประเทศไทยกันด้วยนะคะ